วันนี้จะพาลูกไปสนุกสุดมันกับสวนสนุกที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ย่านปทุมธานีขอบอกเลยว่าบ้านไหนที่มีเด็กต้องมาจริงๆค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สวนสนุก Happy Sunshine Park จังหวัดปทุมธานีขอบอกว่าที่นี่ใหญ่อลังการมาก จุดแรกที่เราจะไปนั่นก็คือโลกน้ำแข็งสถานีไทยแลนด์ซึ่งอยู่หน้าสวนสนุกเลยน้องชเปอร์ชอบโซนน้ำแข็งมากเลยค่ะเล่นอยู่ในนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า
เลย
สามสิบ นาทีได้อะค่ะทุกคนด้านในเนี่ยก็อลังการไม่แพ้ด้านนอกเลยค่ะมีทั้งสไลเดอร์น้ำแข็งและอุโมงค์น้ำแข็งจุดถ่ายรูปสวยๆเข้ามาก็ต้องสะดุดตากับปราสาทสไลเดอร์สีชมพูกันก่อนเลยสวยจริงๆโซนสวนสนุกแรงโน้มถ่วงนี้เหมือนเราได้พาเด็กๆมาปลดปล่อยพลังความสนุกห่างไกลจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้มีเวลาสนุกกันในครอบครัวเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่แล้วมีของเล่นให้น้องๆเล่นกันหลายโซนทำเอาผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยเดินกันเหนื่อยเลยค่ะสวนสนุกจะเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา
คน เพียบ ค่ะ ค่ะ
สิบโมงเช้าไปจนถึงสามอันนี้น้องชปเปอร์ชอบมากค่ะแต่ป๊าเขาบอกว่าเหนื่อยมากค่ะทุกคนกว่าจะเข็นน้องขึ้นไปได้เนี่ยโอ้โหใช้แรงกันเยอะเลยค่ะเครื่องเล่นล่องแพลอยฟ้าเนี่ยจะเปิดบริการตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มไปเล่นกันได้และยังมีบ่อเลโก้อยู่ใจกลางสวนสนุกเลยค่ะใหญ่มากเลโก้อยากเยอะมากเลยค่ะตอนกลางวันว่าสวยแล้วตอนกลางคืนสวยกว่าค่ะทุกคนแสงสีเสียงนี่คือมาจัดเต็มเลยจึ้งมากคิดไว้ก็คือแอมจะมาช่วงเย็นเล่นไปจนถึงกลางคืนเพราะว่าอากาศไม่ร้อนเล่นโซนแห้งเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปเล่นโซนเปียกด้านหลังกันต่อนะคะทุกคนชุ่มฉ่ำกันก่อนกลับบ้านได้เลย
ทุ่ม ค่ะ ได้ ค่ะ ที่แอม ร้อน
เย้ วันนี้สนุกมากเลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย